ก็ปกติก็ร่วมงานกับพ่อแบงค์อยู่พอสมควรครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่พ่อแบงค์ได้ติดต่อให้มาร่วมงานด้วยนะครับมาในส่วนของวงปี่พาทย์แล้วก็ ถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่พ่อแบงค์เมตตา เป็นพิธีที่ขลังเนาะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็งดงามนะครับตาม ประเพณีที่ คนไทยได้สืบกันมาเนาะเป็นการบวงสรวงที่รู้สึกว่า มีการจัดครบตามกระบวนการที่ควรจะมี ในส่วนตัวของผมเนาะก็ในการจัดงานผมรู้สึกว่า พ่อแบงค์เป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับเป็นคนใส่ใจรายละเอียดในการจัดงานมากๆนะแล้วก็อยากจะให้งานออกมาดีออกมาดูดีและออกมาได้ดั่งที่ผู้ติดต่องาน ต้องการเนาะแล้วในส่วนอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกผมรู้สึกว่าพ่อแบงค์เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกด้วยไม่ใช่แค่ใส่ใจในรายละเอียดของงานอย่างเดียวมีเป็นคนที่ใส่ใจในความรู้สึกของทุกๆคนเนาะขนาดผมเองผมยังรู้สึกว่า ยังเป็นวัยรุ่นเนาะแต่ยังรู้สึกได้รับเกียรติได้รับความเมตตาเอ็นดูจากพ่อแบงค์มาเสมอ ก็รู้สึกเป็นเกียรติทุกๆครั้งนะครับที่ได้ร่วมงานกับพ่อแบงค์นะครับก็จริงๆไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไรนะแต่เรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติจากพ่อแบงค์มาเสมอนะและได้รับความเมตตาเอ็นดูจากพ่อแบงค์เสมอเราก็จะทำทุกๆงานที่ได้รับเกียรติให้ดีที่สุดเสมอครับนะต้องกราบขอบพระคุณพ่อแบงค์ด้วยนะครับ